ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงช่วงเวลาที่เหลืออีก แปดถึงเก้า เดือนของรัฐบาลมีความมุ่งหวังอะไรอีกหรือไม่ นอกเหนือจากสามแกนสร้างอนาคตว่ามีอีกเยอะที่ยังไม่ได้พูดทั้งหมดสามอันนี้เป็นนโยบายของตนมาตั้งแต่ต้นและมาทวนให้ฟังว่าอะไรที่เราต้องเดินหน้าประเทศทำให้ประเทศพ้นกับดักรายได้ปานกลางและมีรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้นถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยจะหาเงินจากที่ไหนคิดแต่จะใช้เงินอย่างเดียวมันไม่ได้ซึ่งรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้และทำหลายปีมาแล้วทั้งสามอย่างและมีอีกหลายอย่างที่เราทำแต่ไม่ได้พูดถึงทั้งการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศอะไรต่างๆทำไปแล้วและมีผลกับอนาคตเกษตรกรด้วยรวมถึงการแก้ปัญหาความยากจนที่ก้าวหน้าไปตามลำดับเคยมีใครคิดบ้างหรือไม่แบบนี้ดังนั้นขอให้เรียนรู้ด้วยอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวเกี่ยวกับมติครม.เสร็จสิ้นได้เดินออกจากโพเดียมทันทีแม้ว่าผู้สื่อข่าวจะพยายามสอบถามกรณีสูตรคำนวณสสหารห้าร้อยที่มีการมองว่านายกรัฐมนตรีจะกลับมาอีกรวมทั้งที่ฝ่ายค้านโจมตีว่าเป็นการแทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติแต่นายกรัฐมนตรีส่ายหน้าไม่ตอบคำถามดังกล่าวก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันที ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงสูตรสสปาร์ตี้ลิสต์ที่มติประชุมสภาให้หารห้าร้อยส่วนตัวเห็นด้วยใช่หรือไม่ว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วจะมาถามอะไรส่วนได้คุยกับนายกรัฐมนตรีบ้างหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวอย่างมีอารมณ์ว่าคุยอะไรก็คุยกันทั้งวันซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรยืนยันหารหนึ่งร้อยพลเอกประวิตรย้อนถามว่าใครบอกส่วนที่สุดแล้วก็เห็นด้วยกับห้าร้อยไม่ได้โดนบังคับอะไรใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวด้วยเสียงดังว่าบังคับอะไรใครจะมาบังคับตนได้ผู้สื่อข่าวจึงบอกว่าเป็นการบังคับจากพรรคร่วมเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมรัฐบาลพลเอกประวิตรกล่าวว่าอ๋อไม่รู้ไม่รู้ซึ่งมองกันว่าก่อนหน้านี้เหมือนนายกรัฐมนตรีไปล็อบบี้พรรคร่วมรัฐบาลให้สนับสนุนหารห้าร้อยนั้นพลเอกประวิตรระบุว่าไม่รู้ไม่รู้